ฮัลโหล ฮัลโหล มินาซัง นกเดส กลับมาแล้วนะคะกับคลิปที่สองสำหรับการจะมาทำอะไร เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาทำกล่องสุ่ม ซองสุ่มเหมือนคราวที่แล้ว แต่จะมารีวิวสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็เดี๋ยวเกริ่นก่อนนะคะ เห็นเห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมว่าคืออะไรเอ่ยนี่ก็คือว่าต้นเรื่องมันมาจากการที่เอ่อตัวของนกเองเนี่ยชอบศิลปินวง E-girl และก็ชอบ member ที่ชื่อว่าหนู Kaede ถ้าใครตามเป็นเพื่อนในเฟซก็จะเห็นอยู่บ่อยๆว่าจะลงรูปหนู Kaede อยู่ในอัลบั้ม Kaede Kaede คนงามอยู่บ่อยๆนะคะ ครั้งนี้หนู Kaede เขาก็ได้ขึ้นปกเลยค่ะ สวยไหมเอ่ยคนนี้นี่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น จะว่ายังไง คือสินค้าของญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมีความ special อย่างก็คือ เขาจะมาเป็นของมาเป็นกล่องอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีของตามที่ระบุอย่างนี้เลย ก็แล้วแต่ว่าจะเชิญศิลปิน เชิญดารานักร้องใครมาเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับสินค้าปกนั้นๆ เดือนนั้นๆนะคะ อ่า คราวนี้เราก็มากันที่หนังสือยี่ห้อนี้เลยนะคะ COCO DEAL นะคะ ขั้นตอนก็จากที่พอรู้ว่าหนู Kaede เนี่ยจะได้ขึ้นปกเล่มนี้ ก็ไปที่คิโนะคุนิยะสาขาอิเซตัน ซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะไม่มีห้างอิเซตันแล้ว แต่เห็นว่าร้านคิโนะยังมีอยู่นะคะ ก็ไปสั่งจองกับเขา ถ้ามันเป็นหนังสือที่ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เป็นพวกแบบ limited อะไรพวกเนี้ย เราก็สามารถสั่งได้ล่วงหน้า แล้วพอสินค้ารอประมาณสักเดือนหนึ่งได้ มันจะ delay กว่าที่ญี่ปุ่นประมาณเดือนหนึ่งได้ เขาก็จะโทรมาแจ้งว่าของมาแล้วนะคะ ให้มารับมาจ่ายเงินได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าขั้นตอนของการสั่งหนังสือที่กิโนะคุนิยะล่วงหน้าเนี่ย เขาจะเก็บหนังสือ หรืออาจจะเป็นพวก photobook หรืออะไรเงี้ยที่เขารับเหมือนกึ่งกึ่ง pre order มาให้เราเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็คือถ้าเขาโทรมาแจ้งเราแล้วภายในหนึ่งอาทิตย์เราไม่รีบไปเอาเนี่ย เขาก็จะเอาของไปวางที่ shelf ตรงที่เขาขายปกติ รู้สึกจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้าใครโทรไปสั่งสินค้าอะไรเขาไว้ก็ให้รีบไปเอานะคะ เดี๋ยวเกิดเขาเห็นเราไม่มาเอา เขาไปวางที่ shelf แล้วมีคนมาซื้อไปเราก็อดแน่ๆเลยค่ะ ส่วนเล่มนี้นะคะ ตอนที่ไปเอาเนี่ย ก็ยังไม่เห็นมันมีวางที่เชลฟ์นะ ก็ไม่รู้ว่าเขาสั่งมาเฉพาะเล่มนี้จากญี่ปุ่นโดยตรง แล้วหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็เอาเอาละค่ะ ก็เกริ่นมาแล้วว่าถ้าใครสนใจอยากจะสั่งโฟโต้บุ๊กหรือหนังสืออะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็ให้ไปติดต่อที่คิโนะคุนิยะสาขาอิเซตัน หรือเซ็นทรัลเวิลด์ได้นะคะ เรามาเริ่มกันดูก่อนนะคะ ก็จะถ่ายทุกซอกทุกมุมเลยดีกว่าค่ะ จะได้รู้ว่ามันมีอะไรในนี้บ้าง เอาแล้วนะคะ อุ้ย ขออภัย นี่นะคะ มันจะเป็นตัวปกกระดาษมันๆ สวยๆเนอะ แล้วก็แย้มแย้มแย้มดูนิดนึง เหมือนจะเป็นแบบ เป็นตัวแฟชั่นต่างๆ มีอยู่นิดนึง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกล่อง เป็นกล่อง เขาทำมาเป็นแพ็กเกจเดียวกันเลย ก็คือจะใส่ตัวสินค้าที่อยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง เอา เอาอะไรก่อนดี ดูสินค้าก่อนดี หรือว่าดูว่ามีแฟชั่นอะไรก่อนดี เอาเป็นแฟชั่นก่อนละกันนะคะ ก็นี่นะ โอ้โห หนูเดะผมดำเลย ใครว่าหนูเดะคล้ายดาวิกาบ้าง <laughs> ตอนหนูเดะเข้าวงการใหม่ๆ หน้าคล้ายดาวิกาจริงๆนะ เลยเรียกว่าเป็นแฝดสยาม japan เลยทีเดียว <laughs> อ่า เรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ แพนแพนแพนมา ชุดสวยนะเนี่ย อืม อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อืม ชอบจังเลย ผมตรงๆ อ้อ เท่ๆ น่ารักน่ารักก็มี เดี๋ยว โอเค นึกว่าลืมอัด ขอโทษทีค่ะ <laughs> ตกใจว่าถ่ายไปตั้งนาน พูดไปตั้งนาน ลืมอัดหรือเปล่า เออ แต่ดู ดูให้จบเซต แล้วเราจะมาแกะสินค้าดูกันนะคะ อืม ชอบรูปนี้ ไม่น่าอยู่ตรงกลางเลย อืม อืม รูปนี้เห็นอยู่ใน ไอ จี ของหนูเดะอยู่เหมือนกัน ชอบชอบ อ่า จบแล้ว มาดูปกหลังกันนะคะ จึ้ง อืม จึ้ง ซูมซูมนิดนึง ก็จะเน้นหนู Kaede นิดนึงนะคะ อ่า คราวนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญละ คือเราจะมาดูสินค้ากัน เดี๋ยวขอ ขอกดพักแป๊บนึงนะคะ เพราะว่ากลัวจะทำปกยับ <laughs> แป๊บนึงค่ะ